สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่ในป่าจ้ะ เบิ่งป่า พาพี่น้องมาหาเห็ดจ้า เบิ่งนี่ เห็ดนาแลจ้า เบิ่ง ถืกแมงแทะไปแล้ว โอ้ย เสียจ้ะพี่น้อง มีแต่หนอนค่ะ ไปเบิ่งดอกไม้กันค่ะ มาเด้อ มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้เห็ดจักดอกจ้ะ เห็นหยังบ่จ้า หมู่เจ้าเห็นหยังบ่ แดงๆ นั่น เห็ดน้ำหมากจ้า น่ะ ดอกงามๆ เลยจ้ะ มา ไปต่อจ้ะ ข้อยเหยียบเห็ดพี่น้อง โอ้ หมู่เจ้าเห็นหยังบ่จ้า นั่น ดอกน้อยๆ กำลังตาฮักเลยจ้ะ ข้อยเห็นหลายๆ คลิปก็ฮ้องอัน เห็ดเผิ้งเกาลัดจ้ะ มา มาหา มาหาพี่น้อง หาอีกเบิ่ง พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ย หลายดอกอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ เจ้าเบิ่งสีเห็ดกับสีใบไม้ โอ้ย เบิ่ง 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 สีเห็ดกับสีใบไม้พี่น้อง จะแม่นคือกัน นี่อีก นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ว้าย นี่ เด็ดเอาเด้อจ้ะ นี่ มาอีกจ้ะ เห็ดเผิ้งเกาลัดจ้า นี่ เห็นบ่ ครั้งแรกก็ โอ้ มีอีกอยู่พุ้นน่ะ โอ้ มีหลายดอกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 เอาอันนี้ก็เก็บใส่ ใส่ถุง ใส่ถุง เอาถุงมาใส่เลยจ้ะ เอาถุงมาใส่ ใส่บ้าง มา มาพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ แล้วก็ นี่ ดอกบานๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่ บานแต่ก็ยังงามอยู่จ้ะ จ้ะ มา มา ใส่ถุงก่อน มันก็สอบเนาะพี่น้องเนาะ ใส่อีกก็เห็นใส่อีกใส่ละ นี่ เห็นละ ใส่ละ นี่ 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 พี่น้อง นี่ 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 น้อย นี่ แล้วก็นี่ พี่น้อง สะออนนำข่อยบ่ เบิ่ง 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 ฟ้าวเด้อ โอ้ย ดอกหลุด โอ้ย แมงกินมึงติล่ะ โอ้ย ขาเอาบ่ได้แล้ว แมงกิน เอาแต่ดอกจ้ะ เบิ่ง พู้น เห็นบ่พู้นน่ะ หมู่เจ้าเห็นบ่พู้นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 โอ้ย มา มา พี้ พี้ พี้นำ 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 นี่ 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 นี่จ้ะ พี่น้อง นี่ ฮะ บ่ได้เอาแนวตัดมาเด้อจ้ะ เด็ดเอาเลย ปิดหูไว้จ้ะ ปิดหูไว้ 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 ใส่ละ มาอีก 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 พี่น้องเอ้ย มาอีก มาอีก นี่ ดอกน้อยๆ คู่กันเลยพี่น้อง มาจ้ะ นี่ ปิดหูไว้ก่อน โอ้ย นี่เด้ โอ้ย กะแม่นข่อยขามมัน ปิดไว้พี่น้อง โอ้ย อันนี้ดอกใหญ่ อีหยังมากินไปแล้วบุนี่ นี่ โอ้ย มันบานแล้ว เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ย เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่นำ นี่นำ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย สะออนเด้ เบิ่ง เดี๋ยวมาหาอีกแล้วจ้ะ หา นี่จ้า มาจ้ะ มา นี่ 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 ให้พี่น้องก็เห็นอีกอยู่ดอกหนึ่ง มา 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 มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งนำกัน ซ่า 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 นี่ เจ้าจั่งบ่เวียนหัว นี่ โอ้ย หลุด โอ้ ขาคือยาวแท้ พ่อน่ะ โอ้ ขาเปื่อยแล้วตัวนี้ เอาแต่ดอกพี่น้อง เอาแต่ดอก นี่ นี่ มา โอ้ย แล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย สายตานี่ ยืนเบิ่งบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ต้องนั่งเอา นั่งเบิ่ง เพราะว่ามันคือกับสีใบไม้หลายจ้ะ เบิ่งนี่นี่ ข่อยย่างวนอยู่นี่หลายรอบแล้วนี่ นี่ข่อยจั่งเห็นนี่ หักเอาเลยจ้ะ โอ้ย ขาเปื่อยแล้ว โอ้ย ดอกก็เน่าแล้วพี่น้อง เอาไว้ เฮ็ดพันธุ์ซะ ไหนอยู่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ เบิ่งเวลาจับ มันสิเป็นสีเลือด มันสิเป็นฮอยซ้ำๆนะจ้ะ ก็สิให้เบิ่งนี่ อันใดที่เฮาถือมาแล้วนี่จ้ะ มันสิเป็นฮอยซ้ำ เห็นบ่นี่ จ้า เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งเกาลัดเนาะจ้ะ หาอีกจ้ะพี่น้อง เบิ่งว่ามื้อนี้ข่อยสิได้จักดอก มาลุ้นกันจ้า มาจ้ะพี่น้อง นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สะออนพี่น้อง เฮาจะมาเก็บครั้งแรกแล้วนี่จ้ะ ที่เข้ามาป่านี่ละมาผู้เดียวพร้อมจ้ะ ใช่ล่ะ คุณสามีมาปล่อยไว้ถิ่มป่าแล้วกลับไปจ้ะ พาลูกขี่รถเล่นจ้ะ ย้านลูกไห้ ย้านลูกแอ่ว พาลูกไปขี่รถเล่น ปล่อยข่อยย่างอยู่ในป่าผู้เดียวจ้า มาต่อจ้ะ ระหว่างที่หาเห็ดกะ ลูกแบล็คเบอร์รี่ก็เต็มป่าอยู่เด้อจ้ะ เบิ่งพุ้นน่ะ ใส่ละ เห็นบ่จ้ะ แบล็คเบอร์รี่จ้ะ แดงๆ นี่บ่ทันได้สุกเด้อจ้ะ หน่วยดำๆ นี่ก็สุกแล้ว พอแล้วพี่น้อง แก่แล้วจ้ะ เบิ่ง เอาไว้เป็นพันธุ์เนาะจ้ะ มันแก่แล้ว หาดอกใหม่จ้ะพี่น้อง ซ่อยข่อยหาแหน่เด้อ ข่อยละตาลายหมดแล้ว สีคือกันคัก มาจ้ะ นี่ น่ะ อุ้ย ดอกงามๆ เลยจ้ะ พุ้นน่ะ นี่มีอีกดอกหนึ่ง อย่าเฒ่าเด้อ อย่าเฒ่าเด้อ นี่ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้า ปิดฮูเก่าไว้ก่อน นี่ โอ้ ได้อยู่ ว้าย ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ เจ้าว่า นั่น จ้า พ้ออีกแล้วดอกน้อยหนึ่ง ใส่ละเบิ่ง อึบ แม่นบ่น้อบาดนี้ สีคือกันคักแท้น้อ แม่นบ่พี่น้อง นี่เด้ โอ้ย พุ้นน่ะ ยุงตอมวืนๆ อยู่ เพิ่นคือสิหอมเนาะ นี่ มาจ้ะ หาอีกจ้ะพี่น้อง โอ้ จะแม่นสีอันเห็ดกับสีอันใบไม้แหมคือกันคัก พยายามมันอยู่นี่หลายรอบเลยเด้อจ้ะ ก็ตะพ้อนี่นะ เอาอีกจ้า จ้า อีกแล้วจ้า นี่ โอ้ย ขายาวๆ เลย ถมไว้จ้ะ หาต่อจ้ะพี่น้อง เห็นแล้วจ้า ดอกหนึ่ง ใส่เบิ่ง นี่ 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 นี่จ้ะ จ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มา ต่อจ้ะ นี่ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้า อุ้ย ดอกน้อยๆ ตะปุติปิพี่น้องเอ้ย คือเป็นตาฮักแท้ จะแม่น โอ้ พุ้นน่ะ มา นี่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ มา หาต่ออีกจ้ะ โอ้ แบล็คเบอร์รี่จ้ะ หน่วยน้อยๆ นี่ มันบ่ทันได้สุกจ้ะ ก่อนเครือมันนี่ก็มีอยู่จ้ะแม่ น้ำนะ มื้อนี้มีต้นแบล็คเบอร์รี่แล้วจ้ะมื้อนี้ ดกดกเห็นบ่ โอ้ เตี้ยๆ จะมาหมากหลายแท้ โอ้ ข่อยสะออน ใส่หมู่เจ้าเบิ่ง พ่อน คักหลาย มื้อนี้บ่สนใจมันจ้ะ หาเห็ดอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปต่อจ้ะ พี่น้อง หลังจากที่ไปเก็บเห็ดมานี่จ้ะ ที่มั่นใจว่ากินได้แล้วกะต้องตรวจสอบในหนังสือแล้วจ้ะ นี่จ้ะ หนังสือ แบบเดียวกันนะจ๊ะ นะ แบบเดียวกันจ้ะ หัวแตก ขาสีแดง เวลาเราถือมันก็สิเป็นซ้ำๆ จ้ะ นี่จ้ะ แบบนี้คือมั่นใจว่ากินได้แล้วจ้ะ ก็สิกล้ากินเนาะ แต่ว่าเราต้องมีหนังสือแล้วก็เอามาเก็บมาศึกษาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อาจจะเป็นสีแดงแบบนี้คือกินบ่ได้ สีส้มแบบกินบ่ได้ ที่กินได้คือสีเหลืองกับสีเขียวนะจ๊ะ ถ้าเราบ่มั่นใจคือเราเก็บมาแล้วก็มาเบิ่งในหนังสือเด้อจ้ะ ศึกษาในหนังสือ กินมั่วบ่ได้เด้อจ้ะ เห็ดต่างประเทศนี่มันอันตรายจ้ะ ตายเลยจ้ะ เลยต้องเอามาศึกษาหนังสืออีกทีหนึ่ง เฮาเก็บมาแล้วเฮาต้องมาศึกษาอีกค่ะ แล้วก็มีอีก คล้ายๆ เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาน่ะจ้ะ ที่เอามาคือนี่ เนี่ย แบบเนี้ยที่เก็บมา ก็คิดว่ามันกินได้นะจ๊ะ แต่ว่ามันมีคู่แฝดคู่เหมือนจ้ะ ที่บ่กล้ากิน ก็เลยเลือกที่สิบ่กินจ้ะ มันคล้ายๆ กันว่ากินได้จั่งซี้ เนี่ย แล้วมันก็มีคู่เหมือนที่ว่ากินบ่ได้อันตราย เลือกที่สิบ่กินจ้ะ แบบนี้ แบบนี้ มันสิมีคู่เหมือนจ้ะ อะไรที่มีคู่เหมือนแล้วเฮาบ่มั่นใจก็อย่ากินนะจ๊ะ แม้นสิเบิ่งหนังสือก็ซ่าง เนี่ย มันคือกันแฮงนะจ๊ะ คือกันแฮง เพราะฉะนั้นบ่มั่นใจอย่ากินจ้ะ เนี่ย อันเนี้ยก็คือกินบ่ได้แล้วจ้ะเนี่ย เพราะมันก็คล้ายๆ กันเนาะ เจ้าว่าบ่ บ่กินจ้ะ เนี่ย เห็นบ่ มันก็สิมีแบบ กินได้ กินบ่ได้ บ่มั่นใจ บ่กินเลยจ้ะ เอาที่อันใดมั่นใจ 100% นะจ๊ะ กินจ้ะ เนี่ย แบบเนี้ย คือ มั่นใจว่ามันกินได้ แต่ก็บ่กินจ้ะ บ่กิน นี่คือกัน มันมีให้เบิ่งอยู่จ้ะว่าเฮากินได้เนาะ สีเหลือง เฮาก็บ่กล้ากินเนาะ แต่อยู่นำลูกเนาะจ้ะ พวกแบบนี้นะจ๊ะ พวกเห็ดน้ำหมาก พวกเนี้ย มันสิมีคู่เหมือน ถ้าบ่ คือจั่งนี่ไปเก็บผู้เดียว บ่มั่นใจจั่งซี้จ้ะ เก็บมาศึกษา แล้วอันใดที่มันแบบใกล้เคียงคู่เหมือน หรือว่าเฮาคิดว่ามันสิกินได้หรือว่ากินบ่ได้ เอาออกเลยจ้ะ เอาถิ่มเลย บ่กินจ้ะ กินเฉพาะอันที่เฮามั่นใจ นี่ขนาดเห็ดเนี่ย เห็ดเผิ้งจ้ะ ก็มั่นใจว่ากินได้ แต่ก็มีคู่เหมือนนะจ๊ะ เบิ่ง เห็นเบิ่งสังเกตขาลายๆ ก็แบบนี้เนาะ มั่นใจว่ามันกินได้ มันก็มีคู่เหมือนที่เหมือนกัน แล้วก็กินบ่ได้จั่งซี้ ก็เลยบ่กินจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง มีแบบว่า เนี่ยจ้ะ เห็นบ่ เป็นขาลายๆ แบบนี้ แต่ว่าสีดอกก็บ่คือกัน ขาลายๆ แต่สีดอกบ่คือเนาะ เพราะฉะนั้นบ่กิน แล้วคู่เหมือนของมันก็สิ ใส่มันจ้ะ คู่เหมือน เอา คนน้อยก็สิญาดเข้ามา เอา เบิ่งใส่นั่น หาคู่เหมือนกันจ้ะ เนี่ย แล้วคู่เหมือนมันเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่เห็นบ่ คู่เหมือนมัน เนี่ย แล้วสีก็เป็นสีจั่งซี้ ดอกก็สิออกขาวๆ ขาก็ลายๆ คือกัน เห็นบ่ ขาลายขาวๆ ถ้ามันแก่ก็สิเป็นแบบนี้ แต่อันนี้แก่แล้วก็บ่เป็นนะจ้ะ แต่ก็บ่มั่นใจอยู่ดี บ่กินจ้ะ อ่ะจ้ะ มื้อนี้ก็เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก็ต้องก่อนกินก่อนเก็บให้มั่นใจแล้วจ้ะ บ่มั่นใจเก็บมากะมาศึกษาอีกทีหนึ่งจ้ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า